คุณกำลังรับชม เรื่องเล่าหลอนๆในยามเที่ยงคืน เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า
ศาลาริมทาง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ศาลาริมทาง เราเองก็เหมือนกับคนอื่นๆ ที่ใช้ศาลานี้เป็นประจำ เมื่อเดินทางกลับมาเยี่ยมตากับยาย ในช่วงปิดเทอม รถสองแถวจากตัวอำเภอจะมาจอดส่งเราที่ตรงนี้ แต่ครั้งนี้เรามากับเพื่อนสาวที่ชื่อสา และเพื่อนสาวสองที่ชื่อว่าหนุ่ม รถสองแถวมาส่งพวกเราที่ศาลาริมทางแห่งนี้ ประมาณ6 โมงเย็นเห็นจะได้ ซึ่งก็เป็นรอบสุดท้าย แต่เราก็ต้องเดินเข้าหมู่บ้าน หนุ่มก็อุทานขึ้นมาเสียงดัง เพราะนางดันลืมกระเป๋าใส่กล้องไว้ที่ศาลา ว่าแล้วก็รีบวิ่งกลับไป ก่อนจะกลับมาพร้อมบอกว่าโชคดีที่ไม่หาย มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเก็บไว้ให้ สงสัยจะมารอรถ เราเองก็แอบสงสัยนิดหน่อย ว่ารถที่เรานั่งมานั้น น่าจะเป็นรถเที่ยวสุดท้ายแล้ว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เมื่อถึงบ้าน หนุ่มที่เกิดสงสัย ได้ถามตาว่า ทำไมต้องแจกปลัดขิกให้กับชาวบ้านด้วย ตาจึงเล่าว่าช่วงนี้ มีคนไหลตายอยู่บ่อยครั้ง คนที่นี่เขาเชื่อว่ามีผีแม่ม่ายออกอาละวาด ก็เลยเชิญหมอผีหมอธรรม มาทำพิธีขับไล่ หมอธรรมมอบปลัดขิกมาให้แก่ชาวบ้าน เอาไว้แขวนที่หน้าบ้าน เขาเล่ากันมาว่าผีแม่ม่ายจะเข้ามาสมสู่กับผู้ชายในตอนกลางคืน จนผู้ชายคนนั้นโดนเอาวิญญาณไป พอตอนเช้าก็สิ้นลมเสียแล้ว แต่ถ้าบ้านไหนเอาปลัดขิกมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน ผีแม่ม่ายก็จะสมสู่กับปลัดขิกนั้นแทน ไม่เข้ามาทำอะไรผู้ชายในบ้าน แต่อีกวิธีแก้เคล็ด คือให้ผู้ชายทาเล็บสีแดง ปู่เองก็บอกว่าหลังจากกินข้าวเสร็จ ให้หนุ่มไปทาเล็บที่บ้านของยายด้วย เมื่อตกดึก หนุ่มอาบน้ำเสร็จก็จะไปทาเล็บสีแดง หนุ่มหายไปพักใหญ่ๆ เมื่อกลับมา สาเลยถามว่าอารมณ์ดีอะไรนักหนา เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หนุ่มจึงบอกว่าเจอหนุ่มหล่อที่เจอตรงศาลาริมทางหน้าหมู่บ้าน พี่คนนั้นหน้าตาหล่อมากๆ คืนนั้นเรางัวเงียตื่นขึ้นมาในตอนตี 4 ปรากฏว่าหนุ่มหายไป เราตกใจมาก รีบปลุกทุกคนในบ้าน สาเองก็ตกใจว่าหนุ่มนั้นหายไปไหน หากันทั้งบ้านก็ไม่เจอ เรารีบวิ่งไปถามยาย ถามว่าหนุ่มมาที่นี่หรือเปล่า ยายเองก็บอกว่าไม่เห็น เรานั้นใจหายไปอยู่ที่ตะตุ่ม คิดไม่ตกว่ามันหายไปไหน มาครั้งแรกก็เกิดเรื่องแบบนี้เลย พอฟ้าสว่าง ตาได้มาบอกว่าเจอหนุ่มอยู่ที่วัด เมื่อคืนมันโดนผีหลอก จนเรามาถึงวัด จึงรีบขึ้นมาบนศาลา สีหน้าของหนุ่มนั้นขาวซีด ตัวสั่น และดูหวาดกลัวมากๆ จนเมื่อหนุ่มสงบลง ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนกลับจากไปทาเล็บสีแดงที่บ้านยาย ได้พูดคุยกับผู้ชายคนที่เจอตรงศาลา หนุ่มรู้สึกว่าเขาเองก็สนใจหนุ่มอยู่เหมือนกัน ตอนแรกเขาขอหนุ่มว่าอยากเข้าไปนั่งคุยกับหนุ่มในบ้านด้วย แต่หนุ่มบอกว่าไม่ได้ เพราะบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของตน เขาจึงถามว่าถ้าชวนไปนั่งคุยด้วยกันจะไปไหม หนุ่มจึงบอกไปว่าไปได้ จากนั้นหนุ่มเข้าบ้านไปนอน ก่อนเล่าต่อว่าหลังจากนั้นมันเหมือนกับฝันไป ในฝันหนุ่มออกมานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านตอนใกล้ๆพลบค่ำ ผู้ชายคนนั้นมาหา ชวนไปนั่งคุยกัน หนุ่มจึงเดินตามเขาไปจนถึงศาลาทางเข้าหมู่บ้าน นั่งคุยกันไปแบบมีความสุขมาก เพราะเขาเป็นคนหน้าตาดีไม่น้อย แต่คุยกันไปได้ไม่นาน เขาก็ชวนให้มาอยู่ด้วยกันที่หมู่บ้าน หนุ่มเองก็ตอบรับเอออไปกับเขา แต่แล้วเขาก็ร้องไห้ขึ้นมา บอกว่าถึงเวลาแล้ว ให้รอเขาก่อนนะ จากนั้นก็เดินไปที่ด้านหลังของศาลา ซึ่งเป็นต้นก้ามปูขนาดใหญ่ เขาปีนขึ้นไปด้านบน ก่อนจะค่อยๆเอาเชือกมัดตรงกิ่งต้นไม้ ตอนนั้นหนุ่มเองตกใจมาก คิดว่าเขาจะคิดสั้น จึงร้องเรียกก่อนจะสะดุ้งตื่น ปรากฏว่าพอตื่นแล้ว ก็อยู่ที่ศาลาจริงๆ แต่รอบข้างมืดไปหมดมีแต่แสงรำไรของพระจันทร์ที่ยังพอทำให้เห็นได้อยู่บ้าง หนุ่มช็อกมาก เมื่อได้มองไปรอบๆ ก็ได้อยู่ตรงต้นก้ามปู จึงพบกับร่างห้อยโตงเตงแกว่งไปมา หนุ่มกรีดร้อง ตะโกนออกมาจนสุดเสียง ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจึงพาอุ้มขึ้นรถมาที่วัดนี่แหละ
ผู้ฟังทุกท่านสนใจที่จะมาท้าทายความกล้ากับเราหรือเปล่า โดย challenge ของเราจะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้เข้าไปวัดใจ ปลุกความกล้าในตัวเอง และสัมผัสประสบการณ์หลอนในสถานที่จริง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนที่มีความกล้าทำ challenge ของเรา กล้าก้าวข้ามความกลัว และคนที่มีไหวพริบที่ดีที่สุด จะได้รางวัลที่เรานำไปซ่อนไว้ในสถานที่จริงเหล่านั้น หากคุณสนใจสามารถติดตามกติกาและสถานที่การทำ challenge ของเราในทุกสัปดาห์ได้ที่กลุ่ม LINE VIP เพียงสมัครสมาชิกเดือนละ 30 บาท และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรางวัลในสัปดาห์ต่อๆไป